สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มาชมพระท่ากระดานนะครับ เกตตรงนะครับ องค์นี้เนื้อตะกั่วสนิมแดงพี่น้องครับ เวลาเนื้อตะกั่วสนิมแดงเนี่ยสิ่งที่เราจะสังเกตเห็นก็คือลักษณะสนิมนะครับที่เป็น สี แดงนะครับอมดำหรือว่าแดงลูกว่านั่นเองครับ เกิดจากตะกั่วนะครับ ผ่านกาลเวลาก็จะเกิดเป็นสนิมลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาเกาะนะครับล้างไม่ออกนะครับพี่น้องครับ ล้างไม่ออก แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแอ่งหลุมอย่างนี้ เพราะว่าเชื่อว่าพระท่ากระดานนั้นเนี่ยเป็นพระที่ เวลาเทบล็อกแม่พิมพ์แล้วนะครับ ก็จะไม่รีดนะครับ ก็จะปล่อยให้ ค่อยๆนะครับ แห้งไปค่อยๆยุบไปค่อยๆเย็นลงตรงนี้ก็จะยุบลง นะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ จะมีการยุบลงทุกองค์เลยนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เกตตรงนะพี่น้องครับ เป็นพิมพ์เกตตรงนะครับ พระกระดานนั้นมีหลายพิมพ์ ถ้าพิมพ์เกตตรงก็อย่างนี้ เกตโค้ง เกตคดนะฮะ อ่า ก็จะมีคดซ้ายคดขวานะครับ ถ้าเกตตรงก็จะเป็นอย่างนี้ สังเกตว่าเกตเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆมวยผมพระฤาษีนะพี่น้องครับ คล้ายๆมวยผมพระฤาษี นะฮะ ตาก็จะเป็นคล้ายๆฤาษีตาไฟนะครับ นั่งเนี่ยจะนั่งแบบปางมารวิชัยอย่างนี้แหละ มือขวาพาดเข่า มือซ้ายหน้าตักนะครับ ลักษณะมือซ้ายเนี่ยฝ่ามือจะหนาใหญ่นะครับ ท่อนแขนซ้ายนะครับ ตรงบริเวณท่อนที่สองนี้จะเล็กเรียวนะครับ การนั่งนะครับขานะครับ บริเวณขาซ้ายจะปรากฏฝ่าเท้านะครับ นิ้วเท้าอย่างชัดเจน แง่งตรงเข่าเนี่ยจะเสมอกันนะครับ แง่งตรงเข่าสองข้างนี้นะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับที่สำคัญนะครับ เนื้อหานั้นก็มีหลายเนื้อ อย่างองค์เนี้ยก็จะเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงเห็นไหมครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดง สนิมสวยงามนะครับ สนิมแดง สนิมแดงลูกว่าพี่น้องครับเห็นไหมครับ งดงามเลย นี่ครับ สนิมแดงลูกว่า นี่ครับ ตาจะเป็นเหมือนฤาษีตาไฟเห็นไหมครับ ตาปูโปน นะครับ มีแก้ม นะครับ หน้าอกชัดเจนนะครับ นี่ครับ ฝ่ามือ ฝ่ามือซ้ายจะหนาใหญ่นะครับ แล้วก็ แขนท่อนที่สองนี่ค่อนข้างเล็กเรียวนะครับ ขานะครับ ฝ่าเท้าซ้ายนะครับ ปรากฏรอยนิ้วเท้าอย่างชัดเจน แล้วแง่งตรงนี้นะครับ จะเป็นแง่ง แง่งนะครับ ตรงเข่าเนี่ยสองข้างนี่ครับ เป็นแง่งอย่างชัดเจนเลย เห็นไหมครับ เป็นแง่งนะครับ นั่งนะครับ ปางมารวิชัยนี่ครับ ด้านหลังนั้นก็จะเป็นลักษณะที่เป็นอย่างที่บอกนะครับ นี่สนิมก็เรียกว่า สนิมแดงขึ้นเยอะเลย แล้วก็จะมีหลุมตรงเนี้ย หลุมตรงกลางนะครับ นี่ฮะ ตรงท้ายๆนะครับ ไม่ใช่ตรงกลางนะครับ จะมีหลุมทุกองค์เลยครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญนะครับ จะยุบลงไปนะครับ จะยุบลงไป นี่ครับ สวยงามมากครับ เนื้อพระ งดงามจริงๆนะครับ นี่คือเนื้อตะกั่วสนิมแดง นะครับ พระท่ากระดานนะพี่น้องที่